สวัสดีอีกครั้งนะครับใน อี พี ที่แปดนะครับ เราตือจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการถามเวลานะครับในภาษาจีน นะครับจาก หน้าประโยค ในสไลด์นี้นะครับคือเซียนจ้ายจีเตียน นะครับอ่ะมาดูนะฮะมาถึงในประโยคที่สามสิบเจ็ดละนะครับ ตั้งแต่ อี พี หนึ่งมาเนี่ยนะฮะ สำหรับใน ประโยคที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลยนะครับเตี้ยนจ้ายจีเตียนนะฮะ แปลว่าตอนนี้กี่โมงนะฮะเตี้ยนจ้ายแปลว่าตอนนี้ นะครับจีแปลว่า กี่นะฮะเหมือนจะอยู่ในประโยคคำถามตลอดนะฮะ เกี่ยวกับ ตัวเลขอะไรพวกนี้นะครับจะมีตัวนี้ นะครับถามจำนวน ถามระดับอะไรเงี้ยจะมีจีนะครับ แล้วก็เตียนแปลว่าโมงนะฮะ หรือจุดได้ด้วยนะนะครับแต่โดยหลักๆคือเตียนแปลว่าโมงนะครับ เตียนจ้ายจีเตียนนะฮะตอนนี้กี่โมง นะครับอาจจะตอบรับในสามประโยคสามสิบแปดนะฮะเตียนจ้ายจีเตียน เออสูอู่เฟิน นะฮะเตียนจ้ายชีเตียน เออฉิวอู่เฟิน นะครับ อ่าตอนนี้เจ็ดโมง ยี่สิบห้านาทีนะครับ ถ้าเกิด แต่ประโยคนี้มันจะพูดได้ก็ต่อเมื่อนะครับ อ่า A กับ B อยู่ด้วยกันนะครับรู้ว่าช่วงเวลาเนี้ยเป็นตอนเช้านะครับ แต่ถ้าเกิดมาถาม ถ้าเกิดเรามาอ่านอย่างเงี้ยนะครับเตี้ยนจ้าจีเตียน ไอชีจีเตียนนะตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ชัดเจนนะครับว่า จะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นนะครับ ในเวลาภาษาจีนนะฮะเขาจะนับแค่หนึ่งถึงสิบสองนะครับ ถ้าจะบอกให้ชัดเจนอย่างเงี้ยเฮ้ยว่าตอนนี้มันเป็นเจ็ดโมงเช้าก็ต้องเติมคำว่าเจ้าตั้งแทนที่เส้นจ้ายนะครับเจ้าตั้งชีเตียน อ่าเจ็ดโมงเช้านะครับถ้าเป็นตอนเย็น จะกลายเป็นหวานตั้งชีเตียน นะฮะจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ อ่ามาดูประโยคต่อมานะครับคำว่าจีมาอีกแล้ว ถามจำนวนอะไรสักอย่างนะครับ你几点上课你几点上课นะครับ ประโยคนี้จะแปลว่าคุณเข้าเรียนกี่โมงนะครับ จะถามเกี่ยวกับเวลานะครับ อะไรทั้งหลายนะจีเตียน นะฮะกี่โมงนะฮะ คำว่าจ้างเคอนะฮะถ้าเกิดเข้าเรียน ถ้าเกิดเปลี่ยนจากตั้งเป็นเจี้ยนะครับ ก็กลายเป็นเลิกนะฮะเลิกเรียนนะฮะ อ่ามาดูประโยคต่อมานะครับ 下一刻八点去นะครับ 下一刻八点去นะครับ ถ้าแปล อีเคอร์นะครับ อันนี้ระวังนิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่เขาคงไม่ค่อยมาพูดกันหรอกนะฮะ เขาอาจจะพูดเวลาไปเลยนะฮะ ดูจากประโยคตรงนี้ แต่ถ้าเกิดไปทำข้อสอบอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีคำนี้โผล่เข้ามานะครับ ต้องระวังนะครับ อีเคอร์แปลว่าเต็มหนึ่งส่วนสี่นะครับ ก็ประมาณ หกสิบ นาทีเนี่ยนะครับ ก็ประมาณ สิบห้า นาที อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ดูจากเวลาตรงเนี้ย เฮ้ย แปดโมงไปนะครับ ไม่ใช่นะครับ อีกประมาณสัก สิบห้า นาที ก็ แปดโมงค่อยไปนะครับ ก็คือประมาณ สิบห้า นาทีค่อยไปนะครับ ไม่ใช่ แปดโมงนะนะครับ อารมณ์ เจ็ดโมงสี่สิบห้า ณ ตอนเนี้ยนะครับ เจ็ดโมงสี่สิบห้า ต้องระวังนะ ไม่ใช่ แปดโมงนะ นะครับ เกือบจะ แปดโมงอะนะฮะ ประมาณ แปดโมง เอ้ย เจ็ดโมงสี่สิบห้า นะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ เจ็ดหนึ่งส่วนสี่นะครับ อีเคอร์นะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดเอามาพูดจริงๆ มันไม่ค่อยพูดนะฮะ แต่มันจะอยู่ในข้อสอบพวก เอ เอช เค อะไรพวกนี้เอามาหลอกเรานะครับ ต้องระวังนะฮะ เฮ้ย เราได้ยินปาเตียน แปดโมงแน่นอนนะฮะ มันมีคำว่าฉาอีเคอร์ปาเตียนนะครับ ต้องระวัง เป็น เจ็ดโมงสี่สิบห้า นะครับ ค่อยไปนะฮะ อ่ะ มาดูประโยคต่อมานะฮะ 我去吃饭 อ่ะ คำว่า去แปลว่าไปนะครับ 吃饭ก็กินข้าวนะครับ ฉันไปกินข้าวนะครับ อารมณ์แบบ你去哪我我去吃饭อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ต่อมาตีสิบสอง อ่า我们什么时候去นะครับ คุณจะไปกี่โมงนะฮะ เขาจะถามอะไรเงี้ยนะฮะ เหมือนอารมณ์ไปถามใครสักคนอย่างเงี้ยนะฮะ อ่า我们什么时候去พวกเราจะไปกี่โมงนะฮะ เหมือนอารมณ์ไปเที่ยวไหนเนี่ยนะครับ อ่า ต่อมาไท่เจ้าเหรอนะครับ อารมณ์เช้ามากเลยนะครับ เช้าเช้ามากเลยนะครับ หรือไปไวมากเลย ก็ได้นะนะครับ ไท่เจ้าละ ถ้าเกิดเปลี่ยนจากเจ้าเป็นหวานนะครับ ที่แปลว่าตอนเย็นนะนะฮะ ไท่หวานแล้วก็คือแบบสายมากเลยอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมาประโยคที่สี่สุดท้ายนะฮะ我也六点半起床นะฮะ我也六点半起床นะครับ อันนี้ก็น่าจะระบุได้นะครับ ส่วนใหญ่คนก็จะตื่นนอนจนช่วงหกโมงเจ็ดโมงนะฮะ เพราะว่ามันจีฉวงแปลว่าตื่นนอนนะฮะ มันคงไม่มีใครตื่นนอนตอนหกโมง นะครับ อาจจะมีแต่น้อยนะฮะ แต่ส่วนใหญ่คนทุกคนมันจะรู้นะฮะ นะฮะ อันนี้แต่แม่ไม่ต้องใช้เจ้าตั้งได้นะครับ เพราะมันมีระบบการบอกอยู่นะครับคำว่าฉีฉวงนะครับ ฉันตื่นนอนตอนหกโมงครึ่งนะครับ มาดูประโยคตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดเวลาเราจะพูดกันจริงๆนะครับ เตี้ยนจ้ายจีเตียน นะครับเมื่อกี้พูดไปแล้วนะฮะเตี้ยนจ้ายจีเตียนลืมไปหรือยัง นะครับประโยคนี้แปลว่า อ่าตอนนี้กี่โมงนะครับ อ่าประโยคต่อมาเวลาเราจะตอบกลับนะครับ เน้นย้ำว่าเราต้องพูดตรงนี้ไปด้วยนะครับ พยายามพูดเขาจะได้คนจีนเขาจะได้ฟังเข้าใจนะ นะครับ ต้องบอกว่าเจ้าสร้างชีเตียนป้าน จิ๋วเฟินนะฮะ อ่า มีใครทราบไหมกี่โมงนะฮะ เจ็ดโมงกี่นาทีนะครับคำว่าป้านคือครึ่ง นะฮะครึ่ง นะครับ เจ็ดโมงนะฮะสามสิบเก้านาทีนะครับมีจิ๋ว นะครับ อ่า นะครับต้องบอกเจ้าสร้างอ่าตอนเย็นก็ต้องพูดหวานสร้าง เข้าไปนะครับ อ่า มาดูประโยคต่อมานะครับ你什么时候去商场นะครับ你什么时候去商场นะครับ时候แปลว่า เมื่อไหร่นะครับ อารมณ์แบบเมื่อไหร่ นะฮะถ้าโยจือโฮแปลว่าบางครั้งนะครับ ถ้าเกิดจือโฮเฉยๆจะแปลว่า เมื่อไหร่นะครับ แต่พอมาแปลรวมๆคุณจะไป ห้างเมื่อไหร่นะครับซังฉางจะแปลว่าห้าง นะครับอันนี้ต้องระวังคำศัพท์นิดหนึ่งซังฉาง นะครับซางเตี้ยนอะไรพวกนี้มันจะมีคำศัพท์แยกออกมา ห้างในภาษาจีนถ้าเกิดใหญ่มากๆต้องเรียกว่าซังฉาง นะครับอารมณ์แบบเซ็นทรัลอะไรพวกนี้เดอะมอลล์อย่างเงี้ยสามารถจะใช้คำว่าซังฉางได้ถ้าเล็กกว่านี้ นะครับถ้าเป็นพวกบิ๊กซีโลตัสเรียกซังฉางไม่ได้นะ นะครับต้องเป็นแบบ อีกอันหนึ่งนะครับจะเป็น ชาวชื่อ นะครับซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยมันจะแยกออกไปอีกนะครับ ในคนจีนเขาจะไม่เรียกพวกโลตัสบิ๊กซีอย่างเงี้ยไม่ใช่ห้างนะต้องพูดว่าชาวชื่อนะครับ ถ้าเราบอกจะไปบ่ายโมงเนี่ยนะครับใช้ประโยคนี้เลยถ้าตอบกลับนะครับเจียอู่อี้เตียนเจียอู่อีเตียนนะครับบ่ายโมงนะฮะต้องบอกชัดให้ชัดเจนด้วยนะเจียอู่อีเตียนนะฮะบอกว่าอีเตียนเฉยๆไม่ได้นะฮะงงไปตอนตีหนึ่งหรอนะครับนะฮะเราต้องระบุให้ชัดเจนนะครับนะฮะในภาษาจีนมันไม่มีแบบสิบเจ็ดนาฬิกาอย่างนี้ไม่มีนะฮะเขามีแค่หนึ่งถึงสิบสองนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใน อี พี นี้น่าจะประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามได้นะครับถ้ามีประโยคไหนสงสัยสามารถถามในคอมเมนต์ได้นะครับหรือถามติดตามในเพจได้นะครับไปละนะครับสวัสดีนะฮะ